สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ อันนี้เราก็นะครับไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไปแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะไม่ขอแสดงความคิดเห็นเราก็อยู่มอแม่มอมอแม่แม่ของเรานี่แหละนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เราก็อยู่แบบห่างๆแบบห่วงๆนี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า นะครับนะ เอฟ ซี ก็มาต่อมาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะว่าพูดมากเกินไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าต่อไปแล้วก็จะไม่พูดนะครับ พี่น้องไม่ยุ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะและเจ๊ก็ ไม่แสดงความคิดเห็นใดทั้งสิ้นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเราก็อยู่เมาะๆแม่ๆของเราไปนี่แหละนะ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม อยู่เมาะๆแม่ๆของเราไปนี่แหละนะครับเนาะ สิ่งที่เราพูดไปนะครับทำให้เขาไม่พอใจนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อ่านะครับเนาะเขาอาจจะไม่เข้าใจเรานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม อ๋อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เป็นแบบนั้นนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ อะไรเราก็โอ้เคยฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ มาเยอะแยะมากมายไก่กอง นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามันเป็นแบบนี้ นะครับเนาะ อืมคุณ จะไปรู้ได้ยังไงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ และเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเป็นยังไง นะครับนะ อืมนะครับ ออกมาพูดออกมาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเอา ก็แล้วแต่เขานะครับ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เราไม่พูดซะดีกว่านะครับเนาะอ๋อนะ เราจะไม่ยุ่งไม่อะไรแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นใครเนาะ นะครับนะเราไม่รู้หรอกว่าเป็นใครนะ นะครับนะ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะทุกๆคน นะครับ เอาหมอแม่แม่ของเราไปนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็อยู่แบบห่างๆแบบห่วงๆนี่แหละนะครับนะ นะครับเนาะสักวันเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เออนะครับ เออ อ๋ออะไรนี่ เจ้าทำถูกแล้วช่างตั้มหวังดีเพื่อมีทางออกเพราะมันมี อะไรนี่ สอง ผลแล้วมันบอกอ๋อนะ อันนี้เราเราไม่ขอยุ่งดีกว่านะครับเราไม่ขอยุ่งดีกว่านะครับ เอฟ ซี นะ อืม นะครับ โอ้อีหยวกก็โอ้ซ้ำเติมหนักทีนี้นะครับอีหยวกโอ้ได้ท่าได้ทางเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออได้ท่าได้ทางเลยทีนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ออกมาด่าอย่างนั้นอย่างนี้ออกมาแซะออกมาเยาะเย้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออโอ้ตายนะครับพี่น้องนี่นะคะไม่อยากเห็นเลยค่ะเหล็กค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกกงลูกกงค่ะนะ อืม ไม่อยากพูดเลยค่ะมันน่ากลัวค่ะ อืมแซะเขาอีกทีนี้มาว่าเขาอีก โอ้อีเวนนะครับนะอืมเป็นแบบนั้น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้นะครับเราก็เคารพนะครับในการตัดสินใจนะครับนะของป้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ต้องไปเสนอไม่ต้องไปเสนออะไรนะ พี่น้องต้องเคารพในการตัดสินใจเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง เอฟ ซี เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เราไม่ต้องไปโซโล่เซเล่อะไรหรอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเคารพในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนะอืม นะครับ อะไรผมไม่มีออกว่าอะไรนี่แต่เช้า ผมไม่มี
ผมไม่
ออกมา มาว่าแต่เช้า
มา เออมันก็ได้ที่เขาแหละค่ะ
เออใช่ มันก็ได้ทีเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะได้ทีเขานะครับพี่น้อง
ก็ปล่อยเขาจ้า
อ่าก็ปล่อยมันไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซีนะมันพูดไปนะครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี พูดจนแตนปีนเนาะอีเวนนี่นะครับนะ
หัวบ่มีผมบัก
อืม อืม
นิมิต
ใช่นะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบักตัวกากโอ้มาชื่นชมตัวกากอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> มาชื่นชมอย่างนั้นอย่างนี้มึงไม่รอดแน่เออนะ นี่นะคะ การที่อยู่นะคะเนาะอืม เออการที่อยู่แดนอะไรเนาะแดนแรกรับหรือเปล่าคะ ครบกำหนดวันนี้หรือเปล่าคะนะจะไปอยู่แดนไหนคะตอนนี้ค่ะนะ อืมจะไปอยู่แดนไหนคะตอนนี้นะคะนะอืม นะคะมันเป็นแบบนี้ค่ะนะไม่รอดแน่ค่ะนะ โดนแน่นอนค่ะโดนพี่สันแน่นอนค่ะ
อ้าว
นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี แซะเขาอีกทีนี้ อ่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับนะอ่านะ <laughs> มื้อนี้ค่อยละเหงาช่างตั้มบ่ฮะ เห็นไหมครับไม่หยุดได้บาทนี้ไม่หยุดครับพี่น้องฟาดต่อแซะต่อนะครับ <laughs> เออเห็นไหมได้ท่าได้ทีของมันแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออได้ท่าได้ทีมันแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม อ่ากับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับนะเมื่อเช้านี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องเอกสงเอกสารนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการปรารถนาดีเป็นคำแนะนำเนาะ
อ่า อ่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ในความปรารถนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ในส่วนนั้นนะคะส่วนส่วนป้าจะตัดสินใจยังไงอะไรแบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับป้าเนาะอืมตรงนั้นนะคะ
อืม ครับผม อืม ครับผมนะ เออ ถ้าอยากได้ข้อมูลก็โทรไปหาเขาผมก็พูดแค่นี้ เอฟ ซี ก็เป็นฟืนเป็นไฟอย่างนั้นอย่างนี้
เราพร้อมที่จะ ที่จะอ่า
นะครับเนาะ
ถ้ามีอะไรให้ให้ช่วยก็ช่วยได้
หาว่า ไม่อยากให้พี่นรินทร์ไปคัดเอกสารอย่างนั้นอย่างนี้กลัวอะไรขาดงานอย่างนั้นอย่างนี้อ่าพูดไปแล้วผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วมาว่าให้ผมแบบนี้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเอาอีกแล้วทีนี้เห็นไหมครับ อืม ผมก็ยังงงเลย
ไม่ละอันดับแรกอะนะคะ
อ่า
ก็ต้องอดูก่อนให้ทางชุดทีมทนายดูก่อนว่าเอกสารเออคือคุยก่อนอะว่าเอกสารน่ะจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหม
อืม
จะมีประโยชน์ในรูปคดีไหม ถ้ามีก็ถึงค่อยไปคัดแล้วทีเนี้ยถ้าไปคัดถ้าอ่า
ใช่
ไปคัดก็คือเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแหละแต่ว่าพูดถึงน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าชุดทนายชุดใหม่เนี่ย
ใช่ เขาต้องการไหม
อืมเขาเขาจะ เอ่อเอกสารเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไหมหรืออะไรไหมนะคะในตรงนี้น่ะเราเราก็ ยังไม่รู้อะเนาะว่ามันจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมอืม
ใช่ ก็ต้องผมก็ขอพูดผมพูดเมื่อเช้านี้ก็ต้องโทรไปหาท่านทนายว่า เอกสารตรงนั้นจะไปคัดส่วนไหนไปคัดเรื่องอะไร
ใช่เพราะเอกสารมันเยอะมากนะคะ
มันเยอะจะจะไปคัดมาทั้งหมดบ่
มันสามชั้นศาลนะคะ
นะครับนะ
<laughs>
เออนะเราต้องคุยเองผมก็พูดแค่นี้นะครับยังมาเป็นฟืนเป็นไฟกับผมอีกทีนี้
อ่า
มาว่าผมอีกทีนี้อ้าวตายเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็โอ้ตายแล้วนะ
ก็ก็คือที่พูดเนี่ยก็คืออยากให้เอฟ
อืม ใช่
ซี เข้าใจว่าเราก็มีความปรารถนาดีนั่นแหละค่ะนะเอ่อตรงนี้
ใช่ ก็เหมือนอะไรโทรไปเหมือนให้เกียรติท่านแบบนี้ใช่ไหมก็ คิดแบบแบบนี้นะครับในความคิดของผมนะว่าจะเอาส่วนไหนส่วนไหนแบบนี้ไง เอฟ ซี ก็มาว่าอีกทีนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็อ่ะ ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไปแล้วนะครับถ้าไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะให้กำลังใจให้กำลังใจต่อไปค่ะตรงนี้นะอืม
อืม ใช่นะครับเนาะ แต่ผมก็จะไม่แสดงความคิดเห็น
เพราะ เพราะตอนนี้นะคะคนที่
อ่า